รถ รถคนที่เห็นนี่คือรถของพี่หมูหยองแล้วนะ เป็นตัวตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
S พัน R R
ตัว บี เอ็ม นะ
อ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู S พัน R R
นี่ก็อยู่ข้างหน้า ลงแล้ว นี่จะเป็นตามเขาทันที่อะไร รถเขาวิ่งสามร้อยไปมึงไปข้างหน้ามองไม่เห็น ดูดิดูจอม ตามเขาไม่ทันอ่ะเราร้อยแปดสิบอ่ะ รอดรอดรอดหายรอด ดูดูให้ให้คุณคุณผู้ชมดู เราร้อยแปดสิบดูนะ นู่นแต่เขาไปนู่นแล้วแม่งสองร้อยกว่าเผลอสามร้อย นี่คือคือให้ชมแช่มากไม่ได้เอาร้อยแปดสิบนี่คือ คือเอาแค่นี้พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวพังแล้วมึงแช่มาตั้งแต่อู่เขาเนี่ยเนี่ยแล้วดูคุณผู้ชมเราอีกกี่ชีวิต นี่ฮะ นี่ฮะคุณผู้ชม นะ โอ้โห ดู ไอ้ จะไปตามยังไงครับ นี่ถึงลักสนามเทพนครวันนี้มา เขามา รู้สึกว่าพี่เขาเป็นพิธีกรนะ แล้วก็มา
ใช่เป็นพิธีกร
เรามาเปิดประสบการณ์หน่อยลองมาดูในสนามว่าเขาแข่งกันอะไรยังไง มีรุ่นอะไรบ้าง ก็ ก็หวังว่าเออเราจะได้เป็นประสบการณ์ของเรานะที่เรามาดูนะ ก็แค่นี้แหละครับถึงสนามแล้ว ร้อนด้วยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดกระจกก่อนโอเคครับ